รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับผมเทพสิทธิ์ในรายการสาระพันข่าวนะครับทาง TNN 24 ชั่วโมงนะครับสถานีข่าวเรียกว่า เป็นข่าวที่เรียกว่าฮอตอยู่เนี่ยนะครับกับน้องเมจิครับ
ค่ะเมจิค่ะพิมพ์อสิพรวินโกมินค่ะ ก็เช่นเคยนะคะนำประเด็นต่างๆที่น่าสนใจมาพูดคุยในตอนนี้นะคะ เพื่อสรุปข่าวให้คุณผู้ชมได้รู้ทั่วถึงกันค่ะ ที่สำคัญคุณผู้ชมไม่ตกกระแสอีกด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีข่าวอะไรที่แบบฮอตๆบ้าง
เดี๋ยวก่อนอื่นขอขอบคุณที่จัดเต็มให้กับสาระพันข่าวด้วย
ดูละคะ <laughs> ความจริงแล้วจะพยายามจัดเต็มทุกเทปนะคะ
มีของดีก็เอามาโชว์บ้างนะ
เพื่อ ค่ะเราไปดูข่าวดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ
ที่ในคุณผู้ชมไม่ผิดหวังนะครับ
ค่ะ
ไปชมครับ
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทน เพื่อคุณ เพื่อโลก เพื่ออนาคต
ดอนเมืองโทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ บริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน กว่า 30 ปีของประสบการณ์มาตรฐาน บริการและความไว้วางใจวสุธาอิมพอร์ตทางเลือกเพื่อรถหรูสำหรับคนเลือกรถ
เข้ามาพบกับผมนะครับ รับประกันไม่ผิดหวัง
กับราคาที่ท้าให้ลอง
นี่คือชีวิต นี่คือความฝัน กับสิ่งที่วาดหวังที่กำลังรอคอย หยุดนิ่งชีวิต แดดดินแห้งแล้งกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแสนยากแค้นทุกตรง แต่ที่บนฟากฟ้า ยังคงมีเรื่องราวพ่อเปลี่ยนเด็ก
ฝนหลวง น้ำพระราชหฤทัยคืนชีวิตให้คนไทยทุกคน โดย East Water Group
ครับมากันที่ข่าวแรกนะเมจิครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เกิดเหตุระเบิดถึง 3 ครั้งซ้อนที่นครมุมไบประเทศอินเดียนะครับเขาบอกว่ามุมไบเนี่ยเป็นแค่เป็นศูนย์กลางทางการเงินหรือ financial center คล้ายๆนิวยอร์กของสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตอนนี้อินเดียเนี่ยกำลังมีเศรษฐกิจที่ โชติช่วงมากนะครับ
ค่ะ
GDP เนี่ยเกือบ 9-10% ต่อปีแล้วนะครับเป็นประเทศที่เรียกว่ากำลัง พังงาดเขาเรียก emerging economy country นะเป็นประเทศที่กำลังโตและประเทศที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังจับตามองคู่กับจีนเพราะจีนกับอินเดียรวมกันเนี่ยประชากรเนี่ย
ค่ะกำลังจะโต ขึ้นไป ค่ะ ค่ะ ก็เยอะ
เกือบครึ่งของโลกแล้ว
ค่ะเยอะเหมือนกันค่ะ
นะครับ 6,500 ล้านคนจีนกับอินเดียรวมกันเนี่ย 2,000 กว่าล้านละเพราะฉะนั้นถ้าเอาอาเซียนไปบวกจีนบวกอินเดียเนี่ยโอ้โหเราเกินครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราสู้เขาได้เลยนะ
<laughs>
ด้วยพลังของทรัพยากรบุคคล
ค่ะ
นะนี่เขาบอกว่าเหตุที่เกิดเนี่ย3 ครั้งเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 20 คน
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 131 คน มิจิครับคราวนี้เขาสันนิษฐานว่ามาจากฝีมือของอินเดียนมูจาฮิดินคำว่ามูจาฮิดินเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยที่อัฟกานิสถานเนี่ยแหละเขาเป็นพวกกลุ่มเดียวกัน
อืม อ๋อเหรอคะ
ที่ปากีสถานไป เรียกว่ามีอิทธิพลมีอะไรที่จะมาใช้พื้นที่ของปากีสถานเนี่ยซึ่งทำให้อินเดียเนี่ยตอนช่วงอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยสะสมอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยอินเดียก็ไม่ค่อยพอใจ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะมีทั้งอินเดียทั้งปากีสถานที่มีอาวุธนิวเคลียร์และอินเดียกับปากีสถานเนี่ยจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดนะครับ
ค่ะ อืม
ที่นครแคชเมียร์เนี่ยเวลาเราไปดูเนี่ยก็จะมีเขาจะมีพิธีเปิดปิดพรมแดนทุกเย็น
ค่ะ
นะระหว่างอินเดียปากีสถานสาเหตุเขาบอกว่าเนื่องจากอังกฤษเนี่ยไปแบ่ง ว่าเป็นอินเดียกับปากีสถานเนี่ยพอไปแบ่งเสร็จเนี่ย สองประเทศเนี่ย นับถือศาสนาโบราณ นะปากีสถานนี่เขานับถือพวกมุสลิม
ค่ะ
นะอิสลาม
สาม
แต่อินเดียเนี่ย พวกฮินดู มันพอศาสนาต่างกันเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ใช่เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันที่แท้จริงแต่ก่อนนี่เป็นประเทศเดียวกันแต่ถูกแบ่งเขตแดนซะก็เลยเป็นกินอินเดียปากีสถาน
ใช่มันเออมันต่างกันอ่ะ ต้อง ค่ะ ค่ะ
มันก็นี่ก็เป็นปัญหาที่ว่าถึงทำให้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดและเจ้าระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยในพื้นที่ มุมไบเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินนี่ถึง3ครั้งซ้อนด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่โอ้คนเรียกว่าคนไม่รู้อิโนเน่เขาเรียก innocent เนี่ยคนที่ไม่รู้ก็ต้องมาได้รับเนี่ยผลกระทบอย่างเนี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่า
ใช่ไม่ถูก ค่ะ
จะบอกว่าคำนึงถึงมนุษยธรรมหรือเปล่านี่ต้อง question ไว้ดีๆเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการก่อการร้ายแบบนี้นะคะก็อย่างที่พูดสักครู่เมื่อสักครู่นี้ก็คือทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
อืม อืม ครับ อ่า ครับ
ก็ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเหยื่อเองและครอบครัวของเหยื่อเองรวมไปถึงนะคะประชาชนทั่วไปแล้วก็รัฐบาลอินเดียด้วยค่ะ
ครับ อืม ผู้ที่สูญเสียทั้งหมดนะครับครับ
ใช่เพราะได้รับผลกระทบกันหมดเลยทีเดียวคงไม่มีใครอยากให้เกิดและที่สำคัญคือประชาชนไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ น่าเห็นใจจริงๆ
ใช่ไหมคะเราก็เลยแบบ
ไปเดินช้อปปิ้งอยู่เงี้ยเป็นศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยไม่รู้เลย
ใช่
โดนระเบิดแบบไม่รู้เรื่องเลย
ก็ นั่นน่ะสิ
แล้วคนส่วนมากคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเท่านั้นเลยที่ได้รับผลกระทบแบบนี้อืม
ใช่ค่ะ คือทำคนที่ไม่เกี่ยวข้องมันก็รู้สึกแบบ ฉันไม่รู้เรื่องอะอะไรเงี้ยมันก็ดูเหมือนกับแบบเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเอาละค่ะเปลี่ยนบรรยากาศมาที่ข่าวที่น่ายินดีกันดีกว่าค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่สเปนค่ะ
อืม อืม อ่า อืม อืม
ทีมแพทย์ศัลยกรรมของโรงพยาบาลลาเซลในเมืองวาเลนเซียนะคะ
อ่า
ก็ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการผ่าตัดปลูกถ่ายขาทั้งสองข้าง
เหรอโอ้โหเยี่ยมเลย
สำเร็จแล้วนะคะกับคนไข้รายหนึ่งค่ะที่ประสบอุบัติเหตุที่สูญเสียขาทั้งสองข้างนะคะก็ทำเพื่อที่ว่าจากนี้ไปเนี่ย
เออ ครับครับ
คนนี้เขาก็จะไม่ต้องที่จะแบบว่านั่งรถเข็น
อืม อ่า
หรือว่า เราไม่สามารถที่จะแบบเดินได้ไปตลอดชีวิตเนี่ยก็คือสำเร็จแล้วนะคะณ
อืม เออ
ตอนนี้ซึ่งชายหนุ่มคนนี้ได้รับการผ่าตัดเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ เป็นเวลาเนี่ย14 ชั่วโมงนะคะถึงจะเสร็จเนี่ยค่ะก็มีอายุ20
อืม
ปีนะคะก็ยังเด็กอยู่เลยเนาะยังไม่แก่เลยก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดการสูญเสียขาตั้งแต่เข่าลงไปเนี่ยก็คือไม่สามารถใช้การได้
อืม อืม
โดยปกติเนี่ยคือจะสามารถคือนั่งรถเข็นเนี่ยไปตลอดชีวิตและไม่สามารถรักษาได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เขาก็รู้สึกว่าเลยมาปรึกษากับทีมแพทย์
อืม
ว่าช่วยปลูกถ่ายขาให้เขาหน่อยได้ไหมทีมแพทย์ก็พิจารณาแล้วก็ประชุมกันว่าอ่ะทำดีกว่า
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าก็เป็นครั้งแรกนะในการทำครั้งนี้ของโลกเลยที่ทำ
อืม พูดถ่ายขาได้สำเร็จโอ้โหนี่เป็นเรื่องที่
ใช่และทำสำเร็จคือ
มหัศจรรย์นะ
และตอนนี้นะคะคนไข้คนนี้ก็เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วล่ะค่ะต่อจากนี้ก็เริ่มที่จะเหมือนกับว่ากายภาพบำบัด
อืม อืม
โดยใช้ทาราบำบัดนะคะภายใน 2 เดือนก็จะกลับมาดีขึ้นทาราบำบัดเนี่ยคือการรักษาโดยใช้น้ำเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
ก็ร่างกายก็จะคิดว่าคงจะสมบูรณ์ในเร็วๆนี้ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ
อืม ได้ต้องขอยกย่องนะประเทศส่เปนที่ทำงานนี้ได้สำเร็จและเป็น
ใช ทำให้ประเทศอื่น
ทำให้
ได้รับ
คนพิการทั่วโลกเรื่องเกี่ยวกับขาพิการเนี่ยหรือสูญเสียขาเนี่ยโอ้โหมีความหวังขึ้นมาแบบ
เรื่องดีๆไปด้วยใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะพลิกผันชีวิตเลยนะแบบนี้นะ
ถูกต้องค่ะ
ผมว่านี่ต้องยกย่องเขาจริงๆและเทคโนโลยีเนี่ยถือเป็นเทคโนโลยีที่
ค่ะ
ล้ำเลิศจริงๆและสามารถเอาชนะธรรมชาติได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าได้ชีวิตใหม่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังต้องการอีกเยอะเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะได้ปลูกถ่ายขา
ค่ะ
ให้ทุกคนเนี่ย พ้นจาก วิกฤตตรงนี้ไป
ใช่ค่ะ
นะครับวิกฤตทางใจด้วยทางกายภาพด้วย
ค่ะ
นะครับเอาละครับช่วงนี้เรามี รู้ทันเหตุกับคุณปรินาหงสกุลไปชมครับว่ามีอะไรที่นำเสนอในวันนี้บ้าง
ค่ะวันหนึ่งดิฉันก็นั่งทำงานอยู่ที่มูลนิธินะคะก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในมูลนิธิ ร่าง ผอมโซมากนะคะแล้วก็ผมก็เหมือนกับว่าโดนกล้อนผมมาหน้าตาสะบักสะบอมช้ำไปทั้งหน้าแล้วก็ดิฉันก็หันไปดูก็เพิ่งทราบว่าเป็นปิ๋มซีโฟซึ่งเป็นนักร้องลูกทุ่งดังเองนะคะเขาก็ตัวสั่นไปหมด พอมาหาดิฉันก็กอดดิฉันแล้วก็ ร้องไห้ตัวสั่นเขาก็บอกช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยนะคะดิฉันก็บอกว่าเรื่องเป็นอย่างไรเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยโดนแฟนของเขาเนี่ยนะคะละเมิดสิทธิ์เขามากก็คือมาควบคุมตัวเขามาควบคุมชีวิตของเขาเขาจะไปไหนก็ไม่ได้กักขังเขาตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมเรื่องเงินเขานะคะเขาจะไปที่ไหนไปร้องเพลงที่ไหนพอถึงเวลาก็ต้องเอาเงินมาให้เขาทั้งหมดแล้วมีหนำซ้ำก็ยังเป็นหนี้เป็นสินซึ่งให้เขาเนี่ยได้ใช้หนี้ใช้สินอะไรที่ไม่พอใจเล็กน้อยก็จะตบตีเขาทำร้ายร่างกายเขาข่มขู่เขาซึ่งเขาเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะคะเขากลัวตายมากเขาบอกว่าสุดท้ายนั้นเขาก็มาที่มูลนิธิดิฉันก็เลยให้เขาพักอยู่ที่มูลนิธิประมาณ1 เดือน หลังจากนั้นเนี่ย ผู้เป็นแฟนเขาเนี่ยก็โทรศัพท์มางอนง้อเขานะคะดิฉันก็เลยพูดด้วยว่าทำไมทำอย่างนั้นเขาก็ปฏิเสธเขารักปิ๋มเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นซึ่งหลังจากนั้นไปในปิ๋มเขาก็เชื่อใจแล้วล่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขากลับไปแต่เขาจะไม่เจอผู้ชายคนนี้อีกนะคะก็ตกลงว่าเลิกรากันไปวันหนึ่งเขามี คอนเสิร์ตที่จะต้องไปร้องทางฝั่งธนนะคะระหว่างเดินทางไปเนี่ยคนขับรถไปจอดรถเติมน้ำมันแล้วก็ลงไปนะคะทิ้งรถไปตรงนั้นปิ๋มกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็อยู่ในนั้นก็ทันทีทันใดนั้นก็มีรถแท็กซี่ปาดเข้ามาแล้วแฟนของปิ๋มคนนี้ก็ขึ้นไป บนรถกระชากปิ๋มนะคะลงมาบอกให้ลงมาขึ้นรถด้วยกันปิ๋มก็ไม่ยอมก็กระชากไปกระชากมากันอยู่จนกระทั่งปิ๋มเขาก็ วิ่งหนีนะคะขณะที่วิ่งหนีลงมาจากรถแล้วก็วิ่งนั้นนะก็ทางแฟนเขาก็เอาปืนยิงปิ๋ม2 นัดนะคะถูกขากับตรงซี่โครงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งปิ๋มก็ล้มฟุบลงนะคะแล้วผู้ชายคนนี้ก็นั่งรถแท็กซี่หนีไปทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิแล้วก็ทุกคนก็วิ่งเข้ามาช่วยปิ๋มโชคดีที่ แผลนะคะมันไม่ไปถึงหัวใจเพราะฉะนั้นปิ๋มก็รอดชีวิตออกมาได้ทางมูลนิธิเราก็จึงแจ้งความกับตำรวจแล้วก็ให้ดำเนินคดีถึงที่สุดจนกระทั่งสามารถที่จะดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะคะคือขึ้นศาลแล้วก็ศาลสิ้นสุดก็ตัดสินแฟนของปิ๋มเนี่ยจำคุก10 ปีเศษเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคงจะต้องให้ประชาชนโดยเฉพาะพ่อแม่ นะคะพี่น้องแล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ยต้องสั่งสอนอบรมลูกของเราให้ลูกของเราเนี่ยได้รู้จักเคารพเพศแม่นะคะคือบุคคลย่อมมีความเสมอภาคทั้งหญิงชายควรจะมีความเสมอภาคเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องให้ความเอาใจใส่แล้วก็อบรมเขาตั้งแต่เยาว์วัยเขาก็จะเป็นคนดีของสังคมและเขาก็จะรู้จักความการเคารพความเป็น พ่อและความเป็นแม่ก็คือทั้งหญิงและชายต้องมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันเคารพซึ่งกันและกันนะคะ
สิ่งที่คุณไม่คาดคิด กำลังจะเกิดขึ้น วันนี้ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่ง ที่ห้างแว่นท็อปเจริญถึง 31 สิงหาคมนี้
ที่นี่ My Hometown เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 1 จุดเริ่มต้นความอบอุ่นที่เรียบง่าย ทุกพื้นที่มอบความสุขและตอบรับทุกความต้องการของคุณทำให้ความหมายของบ้านดูยิ่งใหญ่ขึ้น ที่นี่ไม่เป็นเพียงบ้าน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของคุณบนทำเลแห่งอนาคต My Hometown เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 1 ราคาเริ่มต้น 2,600,000 บาท โทร 027582951 หนึ่งในโครงการคุณภาพจาก Everland
สู่สุนทรียภาพเพื่อการขับขี่กับยนตกรรมนำเข้าใหม่วสุธาอิมพอร์ตนำเข้ารถหรูกับราคาที่โดนใจ
เข้ามาพบกับผมนะครับ รับประกันไม่ผิดหวัง
วันนี้ที่โชว์รูม ครับคุณผู้ชมก็ได้ชมภัยใกล้ตัวกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือคนใกล้ร้ายกว่าที่คิด ก็หาเป็นเจ้าของได้ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอซึ่งรายได้ทุกบาททุกสตางค์นั้นจะนำเข้ามูลนิธิปวีณา
ค่ะ
หงสกุลเพื่อเด็กและสตรี เพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือคนที่ยังรอความช่วยเหลืออีกมากเลยนะครับในสังคมไทยนั้นเป็นเรียกว่าสังคมเราต้องเอื้ออาทรซึ่งกันและกันครับครับ
ค่ะค่ะมากันที่ข่าวต่อไปนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะทั้งพลังประชาชนและสื่อมวลชนนะคะออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะมากเลยทีเดียวเรื่องการเลิกใช้พลังงานนิวเคลียร์หลังเกิดเหตุกัมมันตภาพรังสีที่รั่วไหลออกมานะคะ
อืม อ่า เออ
ก็ทำให้ ฟุกุชิมะของญี่ปุ่นเนี่ยที่ล่าสุดเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีนาโอโตะคังของญี่ปุ่นก็ออกมาสนับสนุนข้อเรียกร้องนะคะให้ญี่ปุ่นเนี่ยสร้างสังคมปลอดนิวเคลียร์และหันไปใช้พลังงานที่หมุนเวียนกลับมาใช้ได้ใหม่
เออ
ซึ่งพลังงานที่หมุนเวียนเนี่ยนะคะก็คือพลังงานเป็นพวกแสงอาทิตย์พลังงานลมและพลังงานชีวมวลแทนการใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่ไม่สามารถจะใช้ได้ในปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะนายกญี่ปุ่นคนนี้เคยมีแผนการที่จะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มการใช้พลังงานนิวเคลียร์
อ่า ครับ
ในการผลิตไฟฟ้าจากปัจจุบันเนี่ยที่30%เพิ่มเป็น50%ภายในปี 2573 แต่ว่าตอนนี้คือเป็นอันก็ต้องแบบล้มเลิกไปนะคะ แต่ประเด็นที่ทำให้นายกคนนี้คะแนนเสียงยังตกลงคือว่าเขายังไม่ระบุให้ชัดเจนนะคะว่ากำหนดระยะเวลาการเลิกใช้พลังงานนิวเคลียร์ของญี่ปุ่นเนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่
มาพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์แล้วก็ต้องบอกว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่า
ใช
เป็นประเทศที่ใช้พลังงานพึ่งพาพลังงานนิวเคลียร์มากที่สุดตอนนี้เป็นเสียงเรียกร้องให้นายโตะคังเนี่ย
่ ค่ะ
ยกเลิก
หยุดใช้เถอะ
เพราะว่าจากเหตุที่เกิดขึ้น่ที่เซนไดที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่ฟุกุชิมะเนี่ย
ใช ถูกต้องถูกต้องค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยหวาดกลัวแล้วก็หวาดผวากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรียกว่าผลกระทบที่ตามมา
ถูกต้อง มันเยอะมากนะคะ
เพราะฉะนั้นขนาดญี่ปุ่นนี่ถือเป็นประเทศที่มีความปลอดภัย
จริง ค่ะ
ที่จะมีผลกระทบต่อประชาชนกลุ่มใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังเกิดเหตุการณ์นี้ได้ซึ่งเกิดจากภัยธรรมชาติแล้วมาต่อด้วยเรื่องของฟุกุชิมะเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
พลังงานนิวเคลียร์ที่มันรั่วไหลออกมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นตอนนี้ผมบอกว่าไม่อยากเอานิวเคลียร์เลยปฏิเสธนิวเคลียร์
ค่ะ
และจะทำให้เป็นประเทศที่ปลอดนิวเคลียร์อันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะมาถึงตรงนี้เมจิก็ต้องขอชื่นชมบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราไปติดตามรายละเอียดจากดร.อนุสรณ์แสงนิ่มนวลซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ไปลงทุนให้พื้นที่500ไร่ทำเป็นแผงโซลาร์เซลล์หมดเป็นพลังงานทดแทน
อืมค่ะ
จากแสงอาทิตย์
โอ
นะครับ
้
แสงอาทิตย์ตัวนี้เนี่ยจะให้พลังงานไฟฟ้าถึง 38-39 เมกะวัตต์ในพื้นที่500ไร่ถ้าเสร็จเรียบร้อยนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราไปเห็นแล้วตอนนี้ 70-80% เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพลังงานทดแทนตัวนี้เป็นพลังงานสะอาด
ค่ะ
แล้วก็มีเป้าหมายอย่างนี้ครับว่า ถ้าประเทศไทยเนี่ยในอีก3ปีถึง5ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
จากเราใช้อยู่ 30,000 เมกะวัตต์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องไปใช้ไฟถึง
ค่ะ
40,000 เมกะวัตต์
ค่ะ
นะครับเราน่าจะมีพลังงานทดแทนเนี่ยตามเป้าหมายเนี่ยได้ถ้ารัฐบาลเห็นด้วยนะซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะพลังงานแสงแดดจากบ้านเราเนี่ยเป็นพลังงานที่พึ่งพาได้จริงเพราะมีตลอดปี
ใช่
แล้วแดดบ้านเราเนี่ยโอ้โหร้อนสุดๆแรงสุดๆถ้า
ใช่ค่ะ
5% ของ 40,000 เมกะวัตต์ก็อยู่ประมาณ 2,000 เมกะวัตต์ตัวนี้ถ้าใช้พลังงานทดแทนโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะทำให้เราลดการพึ่งพาการใช้ก๊าซธรรมชาติก็ดีการใช้น้ำมันก็ดีในการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยซึ่งตอนนี้เราพึ่งพาก๊าซธรรมชาติอยู่ตั้ง
อืมค่ะ
70%
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราทำได้เนี่ยบางจากก็จะเป็นผู้พลังงานทดแทนเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยปัญหาจุดดีเพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งไม่มีของเรื่อง consequence เรื่องภัยร้ายต่างๆตามมาเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเรามีเป็น buffer เป็นกันชนมาเป็นพลังงานทดแทนไว้ รัฐบาลเนี่ยรับภาระแค่10ปีโดยให้ adder เนี่ย8บาทต่อ unit แค่10 ปีแรกแต่เจ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง25
ค่ะ
ปีเพราะในอีก15ปีเนี่ยรัฐบาลปลอดเลยไม่ต้องรับภาระตรงนี้
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าก็เท่ากับที่เราใช้กระแสไฟฟ้าอยู่ทุกปีเนี่ยทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ในปกติราคาปกติเท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องรับภาระอีก15ปี
ค่ะ
นะแค่10ปีแรกรับไป under 8 บาทเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการลงทุนครั้งแรกนั้นก็ไม่ได้แพง
ค่ะ
แล้วก็ได้ความปลอดภัยได้พลังงานสะอาดมาทดแทนด้วยนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าทางบางจากมองไว้แล้วเป็นผู้นำพลังงานทดแทนที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้นะ
ค่ะ ถือว่าดีมากเลยนะ
เพราะสอดรับกับกระแสไม่เอานิวเคลียร์แล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่ใช่เราต้องเปลี่ยนซะ
เพราะนั้นพลังงานทดแทนก็ต้องมีเยอะๆอย่างเยอรมันเนี่ยเมจิไว้พลังงานนิวเคลียร์ตอนนี้ก็ไม่เอาแล้วกลัวหมด
ค่ะ ใช่
ไปใช้ windmill ใช้กังหันลมใช้อะไรซึ่งเขามีลมมาก
อื มอ๋อใช่ค่ะ
ของเราเนี่ยถ้าลมเนี่ยเราอาจจะพึ่งไม่ค่อยได้เต็มที่
ค่ะ
เราทดลองไปติดที่นครราชสีมาที่บนยอดเขาอ่ะ
เป็นไงคะ
ก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ในประเทศไทยเรื่องลมเนี่ยยังมีปัญหาอยู่แต่ถ้าแสงแดดนี่โอ้เราพึ่งได้ทั้งปีเลยต้องให้กำลังใจบางจากที่เขาเป็นคนริเริ่มเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดที่เราก็อยากจะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ทำอย่างนี้ต่อไปนะครับครับ
ค่ะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับบางจากเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นแบบ บุกเบิกแหละทำให้คนอีกหลายๆคนน่ะได้รับสิ่งที่ดีๆต่อไปนะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจค่ะ
ผู้ริเริ่ม เรียกว่าทำอะไรก็ตามเอาจริงเอาจังแล้วมุ่งมั่นเนี่ยย่อมประสบความสำเร็จอ้าวว่าเรื่องบางจากไปแล้วอย่าเป็นเรื่องของคนไทยที่น่าสนใจน่ายกย่องอีก
ค่ะ ค่ะ ว่ายังไงคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเราต้องยอมรับว่า CP นี่คือเป็นที่รู้จักของ
ของทุกคน
คน ทั้งของประเทศจีนทั่วประเทศเลย
ค่ะ ค่ะ
CP เนี่ยเราเคยไปหลายหนไปเยี่ยมเขา super brand mall ของเขาที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าโอ้โหคนจีนนี่ไม่มีใครไม่รู้จัก CP เลย เป็นคนที่เรียกว่าโอ้โหไปสร้างชื่อเสียงไว้เยอะตอนนี้มีการลงนามความร่วมมือกับรัฐบาลกรุงปักกิ่งให้สร้างตึกแฝดนะเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Twin Towers การลงนามโดยท่านประธานของ
ค่ะ
CP นี่คุณธนินท์ เจียรวนนท์เนี่ยกับมิสอุ๋ยกุ้ยอิงรองผู้ว่าเขตเฉาหยางกรุงปักกิ่ง ให้สร้างตึก Twin Tower อย่างที่บอกเป็นความร่วมมือด้วยนะครับเป็น Joint Venture ระหว่างเจริญโภคภัณฑ์และสมาคมนักธุรกิจชาวจีนพ้นทะเลรวมถึงรัฐบาลกรุงปักกิ่งโอ้โหถ้าได้รัฐบาลกรุงปักกิ่งมาเอี่ยวนี่ไม่ต้องห่วงเลย
คือร่วมกันใช่ไหมคะ
มั่นคงแน่นอนใช่
อืม
แล้วก็สร้างตึก Twin Office Tower ขึ้นมา
ค่ะ
ที่กรุงปักกิ่งเนี่ยนะครับ ให้กับอย่างที่บอกให้กับสมาคมนักธุรกิจชาวจีนพ้นทะเลแห่งสาธารณประชาชนจีนซึ่งอาคารนี้จะมีชื่ออาคารว่า World Overseas Chinese Entrepreneur Tower Entrepreneur คือผู้ประกอบการทั้งหลาย
ก็จะมาใช้ที่นี่กัน
ก็จะมาใช้ที่นี่และอีกหนึ่งอาคารนั้นก็จะเป็นสำนักงานใหญ่ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ตามแผนโครงการสำนักงานใหญ่ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ในประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ในเขตเฉาหยางนี้จะเป็นเขตศูนย์กลางการค้าของกรุงปักกิ่ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยนะ
ค่ะ
เป็นแลนด์มาร์คเป็น land piece เป็น masterpiece ของประเทศจีนเลยเขาบอกว่าตึกอันนี้จะเป็นที่รวมของบริษัท500อันดับ ของโลกเลยนะมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยคิดดูซิว่า
โห
ทุกคนเนี่ยมุ่งไปให้ความสำคัญของประเทศจีนและเชื่อในศักย่ภาพของจีนนี่ก็ถือว่าต้องดีใจกับ
ใช ใช่
CP ด้วยนะที่ไปสร้างชื่อเสียง
ค่ะ ใช่
สร้างชื่อเสียงที่ดีๆ ให้เมืองไทยนี่อย่างน้อยก็ยังมีอะไรที่เป็นที่ยอมรับได้นะ
เพราะว่าความมีวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร CP นะคะก็ถ้าเราได้ฟังแล้วอีกหลายๆคนก็คงจะให้ความรู้สึกดีใจที่อย่างน้อยละเอาละของคนไทยแล้วมีส่วนร่วมและส่วนร่วมที่ไม่ธรรมดาคือใหญ่มากนะคะ
เออ อืม เออ อืม อืม ครับ
ก็ถือว่า เราอยู่จุดนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้มากแค่ส่งกำลังใจให้ทุกอย่างเนี่ยคือสำเร็จก็พอแล้วค่ะนอกจากประเทศจีนที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาประเทศไทยนะคะ
อ่า อ่า อืม อ่า
มาดูเรื่องเช่นเคยค่ะเรื่องกอสซิปเรื่องเด็ดๆถูกเป็นช่วงที่ดิฉันชอบมากจริงๆ
ซุบซิบเหรอ ซุบซิบดารา โอ้โหเรื่องนี้รับรองคนชอบแน่นอนนะ
ใช่ค่ะไปชมกันดีกว่าค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้างค่ะ
อั้มควงปูไปรยา สยบข่าวเกาเหลา ยันยังรักกันเหมือนเดิม ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นจ้า
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะต้องบอกว่าไม่มีอะไรจริงๆเลยค่ะ
ปูครับใจชื้นบ้างนะครับฟังพี่อ้ำพูดแบบนี้
สบายใจค่ะแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เขาไม่ได้มีอะไรค่ะพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมากค่ะ nice มากเขาไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เพราะน้องไม่ได้กลับเมืองไทยค่ะนานๆกลับที
ครอบครัวก็ชอบพี่อ้ำมากเลยก็ปลื้มเดี๋ยวก็บอกแม่ว่าได้เจอแม่
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าวันเกิดถ้าเกิดน้องปูอยู่แล้วก็คุณแม่ว่างคุณแม่จะมาทุกครั้งนะคะ
เมย์ เฟื่องอารมย์รับมีคนทักดวงแต่งงานช้าแต่เด็ก แล้วข่าวเอ๊ะเลิกเจมส์จะมีผลต่อความสัมพันธ์อันยาวนานของเธอกับแฟนหนุ่มหรือไม่นั้น เราไปฟังเธอชี้แจงกันจ้า
ไม่ได้หวั่นคู่ตัวเองแต่รู้สึกแบบว่าเข้าใจความรู้สึกของเขาสองคนเลยอะที่คบกันมา12 ปีแล้วเลิกเพราะว่าอย่างของเมย์กับพี่หนุ่มก็10 กว่าปีอย่างเงี้ยเหมือนกันยังโอเคอยู่ก็โอเคนะตอนนี้โอเคอยู่แต่ถ้าอนาคตมันจะเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงหรืออะไรไปก็ไม่คิดหวั่นไหวค่ะทำวันนี้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ชมพู่ลบภาพเรยารับบทเมียหลวงในละครเรื่องเมียแต่ง เธอจะอึดอัดกับบทบาทนี้หรือไม่นั้นเราไปฟังกันค่ะ
ก็อย่างที่บอกเลยว่า คนละ character เนาะก็พลิกเลยมันไม่ใช่ว่าร้ายหรอกแต่ว่าก็คือสู้ไงไม่ยอมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ในแบบของเราอะไรเงี้ยซึ่ง ชมว่าก็เล่นยากเหมือนกันนะเพราะบางทีคำพูดมาเจ็บมากแบบเวลาอ่านในหน้าเนี่ยจิกแล้วอะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามชมเล่นเป็นอรุณประภัยมันอึดอัดอะค่ะคือเดินก็ รู้สึกเดินไม่เป็นธรรมชาติแล้วอะ ต้องแบบทุกอย่างหายใจยังคนละจังหวะเลยเอาอย่างนี้ฟังเขาด่าหรือว่าเวลาที่เราด่าเขากลับอะไรเงี้ยตาเตออะไรมาแล้วอะแบบ มันแบบมันเก็บไม่อยู่อะไรเงี้ย
แต่งงานไปสักพักใหญ่ไฉนยังไม่มีข่าวดี เราไปฟังหนุ่มมอสอัปเดตเรื่องทายาทของเขากันเลยดีกว่า
ก็ตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> ผมตอนนี้ผมก็พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับ ถ้ารู้ข่าวแล้วมั่นใจเมื่อไหร่เนี่ยผมจะบอกทันทีนะครับข่าวว่าลุ้นไหมผมคือผมลุ้นเลยครับ คือแทบจะทำตาม ข้อควรระวังและ ตามฉลากทุกๆอย่างครับ
กับเรื่องซุบซิบเรื่องกุ๊กกิ๊กกับใครใครเนี่ยนะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของผู้ชมนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ที่แล้วเรามีเมจิเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการและขอขอบคุณทีพูไลฟ์โดยคุณปณิภาสกุลชัยในพิธีของเราเนี่ยนะครับอย่างมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะเมจินะคะและคุณเทพประสิทธิ์ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ